จ้า ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog นะคะสำหรับทริปนี้เรามาเที่ยวเชียงใหม่กันค่ะ เรามา 4 วัน 3 คืนนะ ก็เป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะทุกคน คือตอนนี้เนี่ยเราลงเครื่องมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็เช่ารถแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ เพราะว่าเป็นเวลา 11 โมงพอดีตอนนี้ 10 โมงครึ่งเนาะใกล้ๆ 11 โมงแล้วแหละก็ร้านเนี่ยเปิด 11 โมงนะคะ คิดว่าไปถึงร้านก็น่าจะพอดีพอดีเนาะตอนนี้หิวอาหารเหนือมากจ้ะตื่นเต้นไหมคะทริปนี้
ตื่นเต้นครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าได้มากับคนที่ใช่
<laughs> ขอปิด vlog ไว้ตรงนี้เลยทุกคน น้ำพริกอ่องนะครับ นี่นะคะ <laughs> รีวิว ไข่เจียวไข่มดแดงจ้า ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยกิน มันดึกๆอ่ะ แต่ก็อร่อยดี นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังไปวัดพระธาตุดอยคำนะ แล้วก็ทุกร้านก็จะมีแบบว่าคุณป้ามาโบก <laughs> เอาพัดมาโบก เรียกรถให้มาซื้อดอกมะลิแก้บนทุกร้าน
มาขอเรื่องอะไรครับ
ก็ขอเชิญท่านตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
ผอม ขอเรื่องอะไร
ตอนนี้นะคะไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ หลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำก็ที่นี่เขาก็นิยมมาแบบว่าบนดอกมะลิกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนเราก็คือมาขอมาบนเรื่องลูกนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ก็ตอนนี้ กินข้าวแล้วไหว้พระแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปคาเฟ่กันนะ ตอนนี้กำลังนั่งเลือกคาเฟ่อยู่ว่าจะไปที่ไหนดี คือมันมีเยอะมาก ประเทศเชียงใหม่คาเฟ่เยอะมากแบบทุกหย่อมย่าจริงๆทุกคนแบบเยอะมากๆแบบว่าไม่รู้จะกินอะไรดี <laughs> ก็กำลังนั่งแบบหาข้อมูลอยู่นะคะว่าสรุปว่าเราจะไปไหนดีโอเค ก็ได้ไปที่ไหนก็คือเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน จริงๆทริปที่แล้วก็มาคาเฟ่เยอะนะ ก็ถ้าใครแบบสนใจนะคะ ก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะ แบบเป็นทริปเชียงใหม่ก่อนหน้าเนี้ย <laughs> อันนั้นก็คาเฟ่เยอะมากเหมือนกัน สรุปว่าเรามาร้านชาเขียวกันนะคะทุกคนก็ไกลเหมือนกัน ขับมาน่าจะประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงได้อะจะบอกว่าร้านสวยมาก เดี๋ยวรอชิมชาเขียวกันนะคะ ตอนนี้สั่งไปแล้ว สั่งเป็นโฮจิชะมัทฉะแล้วก็ของเราเป็น มัทฉะคาราเมลลาเต้ วันนี้ตื่นเช้าทุกคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง อันนี้เป็นโซนนอกร้านนะคะ ก็จะมีแบบ <laughs> น้องเหงาๆอยู่ แล้วก็ข้างหลังตรงนู้นก็จะเป็นแบบมุมกระจกนะคะ ก็มาถ่ายรูปได้ แต่ว่าคนเยอะมากๆ ทุกคนต้องรอคนว่าง เพราะว่าด้วยความเป็นกระจกมันก็สะท้อนไปสะท้อนมา ก็เห็นไปหมดอะไรเงี้ย ต้องใจเย็นนิดนึง และนี่ก็คือที่เราสั่งมานะคะ จะดา น่ากินมากเลย สายชาเขียวห้ามพลาด อันนี้มัทฉะคาราเมล ไม่ค่อยกินอะไรรสชาติแบบเนี้ย เป็นแบบว่าชาเขียวใช่ป่ะ แล้วก็มีกลิ่นคาราเมลหวานๆหอมๆ โอเคเลยอะ และอันนี้นะเขาว่าเป็นแบบเมนูขายดีนะคะ คือมัทฉะชีสเค้กจ้า เงือบ คำใหญ่มาก 1 2 3
เป็นไง
มีแสงออกมาจากตา
อร่อยเหรอ
อันนี้อร่อยมาก ตอนนี้นะคะออกมาจากคาเฟ่แล้วเรียบร้อยนะ เรากำลังจะไปที่พักของเรากันแล้วนะ เราพักกันที่ออนเซ็นแอดมอนแจ่มนะคะ ก็คือมาเที่ยวม่อนแจ่มอีกแล้ว <laughs> แต่คือเห็นตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วแหละว่าเฮ้ยมันมีที่พักอันนี้อยู่ก็แบบอยากมานะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่ามาวันหยุดนี้แหละ ขอพูดถึงคาเฟ่เมื่อกี้นิดนึงจะบอกว่าร้านน่าสวยมากเลย แต่ว่าถ่ายรูปยากมากเลยนะคะ คือคนเยอะมากๆ คือถ้าใครอยากมาแล้วแบบถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างนี้เนาะ ให้มาวันธรรมดาดีกว่า ถ้าใครที่มาวันธรรมดาได้เนาะ อย่ามาวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์เลยทุกคน พนักงานแต่งตัวเป็นคนญี่ปุ่น ถึงแล้วนะทุกคน เหมือนมาญี่ปุ่นเลย ตอนนี้นะคะถึงห้องพักแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราพามา room tour กันทุกคนจะบอกว่า มันอยู่เกียวโตเลยจ้า ทาดา นี่คือห้องนะคะ ดีงามมากเลย feel แบบญี่ปุ่นสุดๆ แล้วก็มีชุดยูกะตะให้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นที่นอนนะคะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าโดราเอมอน <laughs> นี่ ต่างๆใดๆ อุ้ยมีร่มญี่ปุ่น เอาไปถ่ายรูปได้ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นอ่างล้างหน้าเนาะ แล้วก็ ห้องน้ำนะคะ มีออนเซ็นส่วนตัวจ้า ดีมากเลยดูดิ เป็นแบบออนเซ็นจริงจังอ่ะทุกคนก็คือมีสมุนไพร มีแบบเกลือ refreshing อะไรแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราจะแช่เนี่ย เดี๋ยวให้แม่บ้านมา set up ให้นะ ตรงนี้แบบเปิดหน้าต่างจะเอได้ แช่น้ำไปดูทีวีไปได้ ตรงนี้นะคะเป็นที่นั่ง และนี่ก็เป็นวิวข้างนอกนะคะ ตรงระเบียง so cute มากๆเลย โอ้ยดีงามอ่ะ ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นยูกาตะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้คือเดี๋ยว set up นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปคู่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น ส่วนณจุดๆนั้นนะคะ Animal Planet <laughs> เป็ดมันดูไม่กลัวคนเลย เกิดเป็นเป็ดที่นี่ยังมีความสุขเลย <laughs> ยังมีความสุขกว่าเรา อันนี้เป็นข้างในออนเซ็นนะคะ นี่นะคะเดินอ้อมมาข้างหลัง น่ารักมากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็มีแบบซุ้มถ่ายรูปต่างๆที่นั่ง แล้วก็มีนกยูงด้วย น่ารักจังเลยสีขาว ส่วนอันนี้ก็นกอีกตัวหนึ่ง นกล่องหน ตอนนี้นะคะถึงเวลาดินเนอร์แล้ว เราสั่งเป็นเซตชาบูไปนะคะ แล้วก็มี à la carte นิดหน่อย นิดหน่อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่าสั่งเยอะอีกแล้ว อ่ะ กินข้าวกันครับผม อร่อยไหมครับ <laughs> ดีเลยปะ ทุกคนแล้วอันเนี้ยคือแบบข้าวผัดกระเทียมด้วยอ่ะโหรสเวอร์ อันนี้เป็นเมนูที่ไม่เข้ากับวันนี้เลย แต่ว่าอยากกินมาก สปาเกตตี้ซอสเพสโต้ แล้วก็ทูน่าทาทากินะคะ และนี่คือของหวานนะคะ Presentation ดีมากเลย ตอนแรกสั่งเป็นโมจิไอติมก็นึกว่าจะเป็นแบบจุ่มปุกมา1อันนะคะ นี่แบบมีผลไม้มาด้วย กลับเข้าห้องมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมออนเซ็น เราเปิดน้ำไปแล้ว คิดว่าคงต้องใส่สมุนไพรอันนี้ลงไป แล้วก็พริกนะคะ <laughs> แล้วก็จุดเตาต้มตัวเองได้เลย Good morning ค่ะ เช้าวันนี้เราออกมาถ่ายรูปเล่นตรงสะพานตรงนี้ เมื่อคืนยังไม่ได้ถ่าย เป็นไงอากาศดีไหม
ดีครับ ดีที่ไม่ไหม้
อากาศดีประมาณ
กี่องศานะ
25 องศา
เช้า22เองนะพี่
ใช่ ถ้าเช้าอ่ะก็จะหนาวกว่านี้ ตอนนี้สายแหละ ตอนนี้8โมงละ ตอนนี้แช่น้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ต้องให้รางวัลคนรักงานดีเด่นแก่ดิฉันแล้วนะคะ นั่งทำงานก่อน ส่วนด้านหลังนั้น <laughs> มีคนสลบไปแล้วจ้ะ โดนใช้ให้ถ่ายรูปเยอะ ทำงานก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายนะ ที่พักดีมากเลย เงี้ฝนตกอะทุกคน ตอนแรกเรากะว่าขาลงจะแวะปางช้างนะ แต่ดูตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ก็ต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ หิวข้าวแล้วตอนนี้เที่ยงครึ่งแหละ อร่อยไหมคะ
เป็นไก่แบบ เทริยากิแบบไม่ค่อยเจออะแบบเนี้ย
จริงเหรอ แล้วก็ขโมยกิน ไก่เขาหอมมากเลยอะเนาะ และนี่ก็คือสปาเกตตี้ทรัฟเฟิลกับ เห็ด เอ้ยไม่ใช่เห็ด <laughs> หอยเชลล์อาทิตย์นี้กินสปาเกตตี้บ่อยมาก เพราะว่าอยู่บ้านก็ทำกินเอง แล้วก็เมื่อคืนก็สั่งสปาเกตตี้กลางวันวันนี้ก็กินสปาเกตตี้จ้ะ อร่อยมาก อร่อยแบบเหมือนมีแสงออกมาจากปาก อร่อยมากเลยอ่ะ หมวกนี่เขาหมายถึงทั้งตู้ป่ะ ไม่ได้ใบละ สำหรับคาเฟ่เมื่อกี้นะคะ จะบอกว่ากาแฟอร่อยมากๆ ขนาดเราแบบว่า เลิกในการกินกาแฟไปแล้ว <laughs> เหมือนแบบว่า จุดติดอีกครั้งหนึ่งคือที่เราสั่งอ่ะมันจะเป็นแบบมีน้ำส้มแล้วก็เป็นอะไรนะโกโก้แล้วก็กาแฟแล้วก็นมอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันลงตัวมากเลยทุกคน แต่ว่ารสชาติกาแฟมันจะอ่อนๆนะของเรานะ มันจะหนักไปทางโกโก้นิดนึง ส่วนร้านคือถ่ายรูปสวยมากใครที่แบบว่าสายอินสตาแกรมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาถ่ายรูปเล่นได้แต่จะบอกว่าคนเยอะมากๆนะ ต้องแบบใจเย็นๆนิดนึงนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คอินโรงแรมก่อน ก็คือจองอยู่เอาไว้นะคะ เราแบบเป็น FC <laughs> โรงแรมในเครืออยู่เพราะว่ามันสบายดี แล้วก็อันนี้ที่เชียงใหม่ยูนิมมานก็คือ หัวมุมตรงนี้เลย แยกลินคำนี่เลย ตอนนี้นะคะถึงห้องที่อยู่แล้วนะคะทุกคนเราจองมาเป็นห้องอะไรนะ
One bedroom
one bedroom suite ห้องพักสำหรับ2คนเป็น type ที่แบบว่าสวยสุดใหญ่สุดและอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราพามา room tour ทุกคนห้องคือแบบดีมากไม่อยากออกไปไหนแล้วจริง <laughs> จะดานี่นะคะ นี่คือห้องนอน ซึ่งกว้างใหญ่ไพศาล <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็นทีวีนะคะ แต่ว่าไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือ ห้องน้ำจ้ะทุกคนห้องน้ำใหญ่มาก ครึ่งหนึ่งของห้องนอนนะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำตรงนี้ มองเห็นวิว แล้ววิวก็มองเห็นเรา <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่น อ่างล้างหน้าเนาะ นี่เป็นห้องน้ำส่วนตรงนี้นะคะ shower เป็น shower แยกด้วยสามารถอาบน้ำพร้อมกันได้ <laughs> เธออาบน้ำพร้อมกันปะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น welcome ผลไม้นะคะ มีมะเขือเทศจิ้มพริกเกลือด้วย และสำหรับใครนะคะที่แบบว่าเฮ้ยไม่ชอบหมอนแบบนี้อะไรเงี้ย มันนิ่มไปแข็งไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือโทรไปบอกเขาได้นะ ว่าจะเอาหมอนยางพาราที่มันแข็งขึ้นมาหน่อย หรือว่าจะเอาหมอนขนเป็ดที่แบบนุ่มละลายเขาก็มีให้นะคะ คือที่อยู่อ่ะเราสามารถแบบเลือกเครื่องนอนได้แล้วก็ก่อนขึ้นมาเมื่อกี้เขาให้เราเลือกสบู่ คือในห้องมันจะมีสบู่จัสมินอยู่ก้อนนึง แล้วก็ให้เราเลือกขึ้นมาใช้ได้อีกก้อนหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ข้อดีของยูอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบก็คือเราแบบไม่ต้องรีบเก็บของตั้งแต่ 11 โมงเที่ยงอะไรเงี้ย คือเราสามารถอยู่ได้จนครบ 24 ชั่วโมงนะคะ อย่างวันนี้เรามาเช็คอิน 4 โมงใช่ปะพรุ่งนี้ที่เราจะออกอ่ะเราก็สามารถอยู่แล้วก็ออกได้ถึง 4 โมงเย็นนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้เหมือนกันทุกที่เลย ซึ่งอันเนี้ยดีมากๆ เพราะว่าบางทีอ่ะอย่างเราอ่ะเที่ยวแบบว่า no plan ใช่ปะแบบแล้วแต่อารมณ์อ่ะบางทีแบบอยากไปแล้วก็โอ้ไม่อยากไปอีกแล้วจะไปนั่นไปนี่เอ้ยอะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบมีเวลาแบบตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบไม่ต้องกระหือกระหอบรีบออกจากโรงแรม แล้วก็ข้างบนมีสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสนะคะสระว่ายน้ำเขาบอกว่าเปิดถึง2ทุ่มส่วนฟิตเนสเปิด 24 ชั่วโมง นี่ขึ้นมาดูชั้น 5 นะคะ เป็นสระว่ายน้ำกับฟิตเนส ส่วนคุณคนนี้ไปดูฟิตเนสแล้ว นี่นะคะ afternoon tea ค่ะทุกคนเราสั่งขึ้นมากินแบบริมสระนะคะ คือมุมตรงนี้ดีมาก ขอให้ทุกคนทนร้อนช่วงเย็นแป๊บหนึ่ง แต่ถ่ายรูปมาคือน่ารักมาก นี่นะ ที่นี่เขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบ box set กล่องไม้นะคะ น่ารักมากเลย มีบราวนี่ มีข้าวตำ มีของคาว แล้วก็มีcrème brûlée มีสโคนนะ มีชานะคะ แล้วก็มีกาแฟ คือสั่งได้แบบร้อนเย็นคือได้หมดเลย เซตนี้แค่ 299 บาท น่ารักเวอร์ เดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูนะว่ามุมนี้ออกมาแล้วถ่ายรูปมาแล้วเป็นยังไง แต่สำหรับการกินจริงนะคะ ก็คือยกมาล่มๆจ้ะ เพราะว่าตรงนู้นร้อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะ เมื่อกี้เรากลับห้องมาแล้วก็นั่งทำงานถ่ายงานอะไรต่างๆ คือแบบยุ่งมากเลยหัวหมุนหัวฟูไปหมดนะคะ <laughs> ส่วนหยกก็คือไปฟิตเนสหยกไปวิ่งนะ พอหยกกลับมาแล้วเดี๋ยวเราออกไปกินข้าวเย็นกันเย็นนี้นะคะเดินมาที่วันนิมมานนะ ก็มากินร้านเขียวไข่กานะคะ <laughs> มาเชียงใหม่มานั่งกินอาหารใต้จ้า เธอจะบอกว่าแบบตอนนี้หิวแล้วหงุดหงิดมาก อีกนิดนึงจะกลายเป็นยักษ์เลยทุกคน เป็นคนที่นิสัยไม่ดีเลยตอนหิว บอกเลยโมโหหิว
ใช่ นี่หน้างอมากคุยด้วยก็เป็นอะไรไม่รู้
<laughs> หิวอ่ะทำงานเหนื่อยนั่งทำงานหูถ่ายเป็นชั่วโมงชั่วโมง หิวอ่ะอยากจะกินแล้วนะ
นี่ครับแปลงร่างเสร็จแล้วตอนแรกหน้าบูดหน้างอคุยด้วยยังไม่คุยพอได้กินก็ยิ้มออก
<laughs>
นี่ถ้าท้องจะเป็นยังไงเนี่ย
เป็นนางยักษ์ กว่าจะกินอิ่มนะคะ ก็ปิดกันไปหมดแล้ว นี่เดี๋ยวไปไหนคะ
ซื้อบราวนี่ครับผมไม่ได้อยากนะมีคนอยาก
อยากกินถึงขั้นโทรไปถามที่ร้านเขาเลยเมื่อกี้ว่าหมดหรือยัง <laughs> ก็เลยเดี๋ยวเดินไปซื้อ ถึงแล้ว อยากซื้อกลับไปกินที่โรงแรม เย่ เอ๊ะบราวนี่มาแล้ว ผลไม้นี่หลบไปเลย <laughs> หลบไปเลยจ้ะ เราต้องบราวนี่เท่านั้น แกะออกมาแล้วมีบราวนี่แล้วก็มีเป็นครีมอ่ะทุกคน fresh cream แล้วเราก็ซื้อมาอีกอันหนึ่ง แล้วโยก็ซื้อ crumble มาอีก โอ้โห เดี๋ยวเราลองชิมแบบ origi ของเขาก่อนนะ เป็นครีมกับบราวนี่นะคะ มันบอกไม่ถูกว่า มันอร่อยขนาดไหนอะ <laughs> มันก็อร่อยแต่ก็แบบว่า ไม่ได้ กรีดว่าแบบอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะ กินเพลินๆนะทุกคน คือแบบมันจะเป็นบราวนี่แบบชุ่มชุ่มชุ่มนุ่มๆเลยอะแต่ว่าช็อกโกแลตอะจะแบบไม่ได้เข้มถึงขนาดว่าหูเป็น dark chocolate เลยขนาดนั้น คือส่วนตัวชอบกินแบบที่เป็น dark chocolate ไง
ผมชอบอ่ะ
เออหยกบอกว่าอร่อยมากหยกว่าชอบมาก เอาเป็นว่าแล้วแต่คนชอบอะเราว่าแบบช็อก
มันหนึบดีอ่ะ
เออมันหนึบแต่เราว่าช็อกโกแลตมันน่าจะเข้มกว่านี้นิดนึง Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ 7:45 นาที ก็คือออกมาเที่ยวแล้วจ้าวันนี้เราจะไปสวนดอกไม้กันนะคะ ไปสวนอะไรนะดอกอะไรนะเธอมาร์กาเร็ตปะ
อ่า
เออ ชื่อว่าสวนลุงทศนะคะ รีบออกมาเพราะว่ากลัวเดี๋ยวสายๆแดดร้อนนี่ก็คือยังไม่ได้กินข้าวอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็ตื่นอาบน้ำแต่งหน้าแล้วก็ออกมาเลย
หญิงมานะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าที่สวนเนี่ยมันจะสวยเหมือนในรูปไหม
นี่ครับ ดอยเอา ลุงปอ เด็กดอย เด็กดอยรุ่นพี
แนะนำให้มาเช้าๆ แบบว่า8 โมงเนี่ยควรถึงแล้วหรือ7 โมงครึ่งเพราะว่าสวนเปิดเนี่ย7 โมง นี่ขนาดแบบ8 โมงนิดๆอะร้อนมากแดดคือแบบสุดแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ถามลุง ลุงบอกว่า ให้รีบมาเพราะว่า9 โมง10 โมงคือหลังแบบ <laughs> ลุงใช้คำว่าผู้คนหลั่งไหลกันมา คนจะเยอะมากแล้วมันแบบถ่ายแล้วมันจะติดคนนะคะ
นี่ครับกระจกวิเศษ
ทุกคนตอนนี้เราถ่ายรูปจากสวนลุงทศเสร็จแล้วนะคะเพิ่ง8 โมงครึ่งก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปกินข้าวต่อ คือจะบอกว่าทุกคนต้องมาเช้าแบบ7 โมงครึ่งอ่ะควรที่จะต้องถึงแล้วเพราะว่าเนี่ยยัง8 โมงครึ่งเมื่อกี้ก็คือมีแบบหนึ่งกรุ๊ปมาใช่ป่ะพอมีกรุ๊ปหนึ่งมาเราก็ถ่ายไม่ได้แล้วเพราะว่าวิวต่างๆอ่ะมันก็จะติดคนไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้อดทนต่อแดดเพราะแดดออกแล้วก็มันร้อนมากๆอ่ะอดทนนะคะแล้วรูปออกมาก็คือสวยงามมาก แนะนำว่าถ้าใครแบบมีกล้องดีๆ เอากล้องมาดีกว่าเพราะว่าลองแล้วกล้องกับมือถือกล้องถ่ายสวยกว่าแต่ว่าต้องเป็นเลนส์ที่มันแบบว่าละลายละลายนิดนึงอะแล้วก็มุมที่สวยคือต้องปีนบันไดถ่ายนะคะ เขาจะมีบันไดวางไว้ให้2-3อันอะไรเงี้ย ของเราเป็นข้าวต้มแห้งเชียงใหม่ น้ำจิ้มอร่อยมาก
อร่อยเนาะ อันนี้หมูย่างก็อร่อย ผ่านไหม
หลังจากที่เรากินอาหารเช้าเสร็จเมื่อกี้นะคะ ก็กลับมาห้องนอนหลับแบบว่าไม่ได้สติเลยทุกคน แล้วก็ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ เราก็กำลังเก็บของเดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์แล้ว แล้วก็กะว่าเราจะเดินไปคาเฟ่แถวนี้ก่อนชื่อว่าอะไรนะ Yellow Cafe อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละมันห่างไปแค่50 เมตรเองอะ ถึงแล้วนะคะ คนเยอะมากๆเลย ร้านอยู่ตรงข้ามกับวันนิมมานตรงนี้นะทุกคน ร้านแสงดีมากเลยแต่ว่ามานั่งริมหน้าต่าง <laughs> ก็ต้องแสงดีมาก อันนี้นะคะเราสั่งมาเป็น refresh เป็นน้ำผลไม้นะคะ สดชื่นสดชื่น กินแล้วตื่นเลยอะ แต่อร่อยมากเลยนะ มันจะเป็นแบบสับปะรดมะนาวอะไรอย่างเงี้ย คาเฟ่นะคะมากิน หมูกรอบอบโอ่งจ้า นี่เลย ที่กรอบให้ฟันหัก <laughs> อร่อยอยู่นะ จบจากหมูกรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อร้านกาแฟร้านนึงคืนไม่ใช่ไร เราแวะมาหาเพื่อนเพื่อนเปิดร้านกาแฟที่นี่เป็นร้านแบบเล็กๆอยู่ในซอยงงๆนี่ก็คืองงมาก <laughs> เพิ่งมาเหมือนกันเราก็ไม่ได้เจอเพื่อนคนนี้มานานมาก แบบน่าจะเกิน10 ปีอะทุกคนคือแบบนานมากจริงๆเป็นเพื่อนตั้งแต่ม.ต้นนะคะ ร้านอยู่แถวๆสันติธรรมนะ ถึงแล้ว Coffee Cat and Company มันอ้วน <laughs> น่ารักอ่ะ นี่ค่ะ เป็นหัวหน้าแก๊งเหรอฮะ เธอเป็นหัวหน้าแก๊งแล้ว <laughs> นี่มาอีกแล้ว ถึงที่พักคืนสุดท้ายของเราแล้วนะคะ วันนี้เรามาพักกันที่ Flora Creek นะ บอกเลยว่าห้องอลังการมาก โอ้โห แม่เจ้า แล้วเราชอบจุดนี้มากนะคะ ตรงนี้จะเป็น glass house ลงมาแบบนี้ ส่วนข้างหลังบ้านตรงนี้นะคะ จะเป็นพูลวิลล่า มีสระน้ำส่วนตัวเนาะ แล้วก็ห้องนี้ เป็นห้องนอนค่ะ feel คือแบบดีมากเลยอ่ะ นี่นะ ข้างหลังก็มีสวนนะคะ แล้วก็ออกไปสระน้ำได้ทางห้องนอน ส่วนตรงนี้นะคะเป็น walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็มีอาบน้ำค่ะ เย้ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ เมื่อกี้ฝนมันตกแป๊บหนึ่งเราก็เลย ไปนั่งทำงานก็แกกก็แกกมาเนาะนั่งแบบเอาเท้าแช่น้ำก็ยังดี เพราะว่ายังไม่อยากเปียกทั้งตัว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวที่ห้องอาหาร ห้องอาหารนะปิดแค่ทุ่มครึ่งเอง ส่วนตอนนี้หยกก็คือไปวิ่ง ตอนแรกนี่คิดว่าเดี๋ยวว่าจะออกกำลังกายแต่ว่าไม่ได้ต้องทำงานก่อน หลังจากวิ่งมาคุณเขาก็แช่น้ำ ทำไมไม่ว่ายมาทำไมต้องลอยเฉยๆด้วย
ที่นี่ติดหวานทุกอันเลย
<laughs> กับข้าวหวานเนาะ ห่านอุ้ยมันกระดิกหางด้วยอ่ะ <laughs> มันจะกัดไหมอ่ะกลัวเหมือนที่ฮอสตัดโดนห่านกัดอ่ะ
ไม่ หง
เออนั้นหงนี่หว่า ดูดิ ไม่กลัวคนอะไรใดๆทั้งสิ้นมาลองจับมันหน่อย
อันนี้ชื่อมนไม่เอามันจิก
ไม่จิก Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้9โมงเช้าแล้วนะคะ ก็ออกมาเดินเล่นถ่ายรูปในรีสอร์ทนี่แหละ เพราะว่าจริงๆวิวในเนี้ย คือมันก็ดี มันก็แบบเป็นธรรมชาติป่าเขาต่างๆเนาะ สระว่ายน้ำในห้องเราก็ยังไม่ได้เล่น อ่ะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปข้างนอกก่อน แล้วก็เดี๋ยวกินข้าว แล้วก็ค่อยกลับเข้าห้องทีเดียวนะจ๊ะ ทุกคนคือเอาจริงๆอ่ะแบบถ้ามาพักผ่อนแบบว่าดูวิวอะไรเขียวๆอ่ะ คือโอเคเลยนะ แต่ว่าถ้าจะแบบว่าถ่ายรูปเพื่อนแบบเก๋ๆชิคๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าสวยไหมสวย เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือกำลังเก็บภาพบรรยากาศในห้องอยู่ ที่อยากให้ดูคือท่าตากล้องของเรา <laughs> ลงไปอยู่ในน้ำ ครึ่งตัว อ่ะ ถ่าย ตอนนี้มาเช็คเอาท์แล้วเรียบร้อยนะคะ กลับแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายใคร <laughs> บ๊ายบายรีสอร์ท ตอนนี้นะคะเรามาแวะที่ร้านกรุ่นนะคะ ก็คือมาซื้อกาแฟอะไรอย่างงี้กินก่อนเนาะยังพอมีเวลากรุบๆนะคะ ประมาณ 15 นาทีก่อนที่จะต้องไปสนามบินก็เลยอ่ะ <laughs> รีบแวะมาทุกคนแล้วปรากฏคนเยอะมาก คือถ่ายในร้านอะไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าร้านน่ารักมากๆนะ เราก็เลยมานั่งข้างนอกกัน เพราะว่าข้างนอกก็แบบไม่ได้ร้อนมากอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวรอกาแฟมานะคะ แล้วก็เราจะรีบกินแล้วก็รีบไปแล้ว สรุปก็คือมาทันเวลาพอดีนะคะ <laughs> ฉิวเฉียด ก็ยังไงขอปิด vlog เชียงใหม่ไว้ตรงนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวขึ้นเครื่องกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย